สวัสดีจ้ะทุกคน ครูชื่อไพลินนะ ครูเป็นครูใหม่เพิ่งมาสอนที่นี่วันแรก
ครูโกรธเป็นไฟเลยอ่ะ
จะไปให้อาหารแมวอะค่ะ
อ่ะใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคจ้ะ ใจดีจังเลย งั้นไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ทำการบ้านมาส่ง
คือหนูลืมทำการบ้านนะคะครู
อันนี้ของเราจะมาก
หยุดค่ะนักเรียนรออะไรกันเนี่ย
ใยไหมชวนเล่น เย้
ครูใหม่จะเป็นครูใจดีหรือใจร้าย
เฮ้ยใยไหมเราได้ข่าวว่าวันนี้จะมีครูมาสอนด้วย เป็นครูคนใหม่นะ
จริงเหรอ
ใช่
สวัสดีจ้ะทุกคน ครูชื่อไพลินนะ ครูเป็นครูใหม่เพิ่งมาสอนที่นี่วันแรก
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
ดีค่ะคุณครู
อ่ะ งั้นเดี๋ยวแนะนำตัวให้ครูรู้จักด้วยนะว่าพวกเธอชื่ออะไรกัน
หนูชื่อเด็กหญิงพีมค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงใยไหมค่ะ
อ่า โอเคจ้ะ
พีมคิดว่าคุณครูคนเนี้ยจะเป็นคุณครูใจดีหรือใจร้าย
แต่ฉันคิดว่าน่าจะใจดีนะ
ไม่ ฉันคิดว่าใจร้าย เวลาสอน
อย่างฟีตนะคะ เป็นพหูพจน์เนี่ยหมายถึงเท้าทั้งสองข้าง แต่ว่าถ้าเป็นฟุตใช่ไหมคะ เราจะเป็นเอกพจน์ แล้วก็จะหมายถึงเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ
เห็นไหมฉันว่าใจดี
แล้วถ้าแกเป็นคนใจร้ายล่ะ
นี่ จะไม่ฟังครูเลยใช่ไหม
ครูโกรธเป็นไฟเลยอ่ะ ไม่ทำการบ้าน แล้วถ้าพวกเราไม่ทำการบ้านมาล่ะ
แกก็ใจดีแหละ แกคงไม่ว่าอะไรหรอก แกใจดี
ทำไมไม่ทำการบ้านมาคะ
หนูขอโทษนะคะ หนูลืมค่ะ
ลืมเหมือนกันค่ะครู
อืม งั้นไม่เป็นไร ค่อยมาให้ส่งครูพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ค่ะครู
ค่ะครู
แล้วถ้าเขาเป็นคุณครูใจร้ายล่ะ
ทำไมไม่ทำการบ้านมาส่ง
คือหนูลืมทำการบ้านนะคะครู ขอโทษค่ะ
ถ้างั้นไปทำมาเดี๋ยวนี้
ค่ะครู
นี่ค่ะ
ไปทำมาใหม่
ค่ะครู
เฮ้ยแบบนั้นมันก็โหดเกินไป
นั่นแหละที่ฉันกลัว มาสาย
แล้วถ้าพวกเรามาสายล่ะ
ทำไงดีพวกเรามาสายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเข้าห้องเถอะ
ทำไมเพิ่งมาคะทำไมมาสายกันล่ะเด็ก
พอดีว่าพวกเราตื่นสายอะค่ะครู
ขอโทษนะคะ อย่างนี้นี่เองทีหลังก็นอนไวๆนะรู้ไหมสมองเราเนี่ยจะได้แล่นๆ
ค่ะครู
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีอะสิฉันกลัวว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ทุกวันนี้พวกเรามาสายอีกแล้วอ่ะ
ทำไมมาสาย
คือพวกเราตื่นสายค่ะ
ใช่ค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วมันได้อะไร แต่ต้องโดนทำโทษ
ผิดไปแล้วขอโทษนะคะ ทำไงดีอ่ะ
โดดเรียน
ทำอะไรกันจ้าเด็กๆ จะไปไหนกันเหรอ
จะไปให้อาหารแมวอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะใจดีจังเลยงั้นไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ 100% ไม่มีทางเป็นไปได้ ขวดต้องใจร้ายแน่ๆ
จะไปไหนกัน
จะไปเล่นกับแมวค่ะ
มันใช่เวลาไหมพวกเธอจะโดดเรียนใช่ไหม
เปล่าค่ะครู
ฉันไม่เชื่อมาเน่
โอ้ย
ไม่อยากจะคิดเลย
เล่นโทรศัพท์ในห้อง
ถ้าพวกเราแอบเล่นโทรศัพท์ในห้องเรียนล่ะ
100% ไม่รอด
แต่ฉันว่าไม่แน่
เก็บโทรศัพท์ก่อนนะค่อยเล่นถ้าอยากเล่นก็ค่อยเล่นตอนพักโอเคไหมจ๊ะ
โอเคค่ะครู
โหมองโลกในแง่ดีสุดกุฉันว่านะเล่นโทรศัพท์นะ ไม่รอด
แอบเล่นโทรศัพท์ในห้องเรียนฉันจะยึด
ไปซื้อใหม่ไม่เป็นไร
เฮ้ยฉันกลัวเลยอ่ะ
ถ้างั้นต้องระวังตัวเอาไว้ แอบหลับ
แล้วถ้าพวกเราแอบหลับล่ะ
เด็กๆตื่นได้แล้วถึงเวลาเรียนแล้วค่ะ
ค่ะ โอ๊ยตื่นได้แล้วครูใจดีแบบนั้นไม่มีทางมีอยู่บนโลกแน่นอนมันมีแต่ครูใจร้าย
ตื่น ทำไมหลับในห้องเรียน
คือ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ลุกขึ้น พวกเธอต้องโดนทำโทษ
ไม่เอา น่ากลัวจัง
ทะเลาะกับเพื่อน
แล้วถ้าพวกเราทะเลาะกันล่ะ อันนี้ของเราจะเอามา
หยุดค่ะนักเรียนทะเลาะอะไรกันเนี่ย ทะเลาะอะไรกันคะเด็กๆ
ก็เขาแย่งหนังสือหนูอะค่ะ
มันคือหนังสือหนูนะคะครู
พวกเธออาจจะมีหนังสือที่เหมือนกันก็ได้ ก็ดูสิว่ามันเล่มของใคร
เห็นไหม
เราขอโทษนะเอาไป ฉันก็นึกว่าเป็นของเรา
เห็นไหมแค่นี้เองไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเลย
โอ้โหฉันว่าครูต้องด่ายับอ่ะ 100% เอามา เอามาของเราคุณครูช่วยดีของเราหยุดโยงของเราแล้วไม่คืนโอ๊ย
แย่งอะไรกันฮะ
เขาแย่งหนังสือหนูค่ะ
หนังสือหนูต่างหากค่ะครู
ของหนูค่ะ
ของหนูค่ะ
ของหนู
ของหนู
หยุดเถียง ไม่ต้องเถียง ฉันจะยึดหนังสือนี้เอาไว้เลย
ครูคะ โอ้โห
เด็กๆ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ครูนั่งมองอยู่นานแล้วนะ นึกอะไรกันอยู่
อ๋อ
เปล่าค่ะครู
เปล่าค่ะครู
อ่ะ พร้อมเรียนกันหรือยังจ๊ะ
เห็นไหมฉันว่าใจดีชัวร์
แต่ดูทรงเขาดูเหมือนใจร้ายนะ
ใจดี
ใจร้าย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 
ใจดี ใจร้าย ใจดี
ใจร้าย ใจ